แล้วลูกสาวกับแม่เขาเนี่ยเขาไม่ถูกกันเหรอ
ไม่ค่อยลงอ่ะ
เพราะสาเหตุอะไรอ่ะ
ว่าเขาไม่ค่อยชอบหนูอยู่แล้ว เขาก็จะสาปแช่งหนูหนูก็จะมาบอกพ่อหนูนี่แหละ
แล้วเขาทำไมเขาถึงไม่ชอบเราอ่ะ
มันหนูไม่ตามใจเขาเหมือนว่าเขาสั่งอะไรทุกอย่างเนี้ยเราไม่สามารถทำให้ถูกใจเขาได้
แล้วตัวพ่อเคยบอกแม่ไหมเฮ้ยนี่มันลูกเราเรามาสาปแช่ง
บอกโอ้โห
บอก
ผมพูด
เขา
ทะเลาะกันเพราะลูกเนี่ยบ่อย
ตีกันเพราะหนูอะบ่อยค่ะเพราะว่านี่เขาปกป้องส่วนนู้นเขาก็
แล้วเรารู้สึกไงเวลาพ่อกับแม่ตีกันนะเพราะพ่อปกป้องเราอะ
รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่า มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่
ตอนมันเล็กๆแล้ว
หนูเล็กๆแล้วค่ะ
เราน้อยใจไหมลูก
น้อยใจมากหนูก็บอกหนูไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะว่าจะมีหนูกับแฟนเท่านั้นค่ะที่รู้ว่าเวลามีอะไรเงี้ยหนูก็จะเล่าให้เขาฟังอย่างล่าสุดได้คุยกับเขา เขาก็ว่าหนูว่าให้หนูไปเป็นขอทานอย่างนู้นหนูก็รู้สึกว่าเอ้ยหนูเสียใจแม่ไม่ให้อะไรหนูเลยคือแบบหนูเสียใจทำไมแม่ถึงพูดแบบนี้กับหนูหนูก็จะบอกแฟนว่า ไม่เหลือใครแล้วนะเหมือนอยู่ตัวคนเดียวแม่ก็ไม่เอาไม่มีใครเอาเลยสักคนแล้วแฟนเขาก็ตอบว่าไม่มีใครเอาแต่เขาก็ยังจะอยู่ข้างๆหนูแล้วถามว่าหนูก็ยังเล็กหนูก็ยังทำงานไม่ได้หนูก็ พึ่งได้แต่ทางแม่เพราะว่าเราไม่กล้าไปก้าวก่ายทางบ้านแฟนเขามากเราก็อยู่กับแค่แม่กับพ่อเวลาเราไม่มีอะไรเงี้ย คืออยู่กับเขาแค่เนี้ย
แล้วหนูเคยมาเคลียร์ใจกับแม่ไหมว่านี่หนูก็มีลูกแล้วอ่ะแล้วทำไมแม่ยังอยู่แบบนี้
หนูก็ไม่เคยค่ะ
แล้วเขารักลูกเราไหมรักหลานไหม
รักไอ้หลานน่ารัก
รักค่ะรัก
แต่เขาไม่เอาเราเลย
พอเขาจะเข้าไปคุยปุ๊บตวาดด่าเลย
ถามหน่อยดิ ทำไมเราถึงไม่ชอบลูกสาวเราอ่ะ
ที่ไม่ชอบอ่ะมันเป็นอยู่ที่ตัวทำอย่างที่หนูบอกอย่างที่ทำตัวกันอย่าบอกหนูว่าไม่ชอบอย่าบอกว่าหนูไม่รักลูกหนูให้ทุกอย่างไม่ใช่หนูไม่ให้หนูให้จนหมด
แต่ผมถามพ่อแล้วพ่อก็บอกว่า แม่ ชอบใช้ความรุนแรงชอบสาปแช่งลูก เพราะอะไรต้องสาปแช่งลูกอ่ะ
ที่หนูนั่นนะเพราะความโมโหมากฝ่าหนูถามว่าพวกมันทำอะไรของอ่ะที่หนูให้ลูกไปแต่ละอย่างอ่ะหนูอ่ะ ทำงานแรกเหนื่อยพอบอกไม่มีกินขายมันไม่ใช่
ไม่ มันถึงขั้นว่าตัวพ่อเองอ่ะเวลามาคุยกับลูก มาปกป้องลูกก็ทะเลาะกับแฟนด้วยทำไมอ่ะ
เขาเหมือนรักลูกเกินไปอ่ะเข้าข้างลูกเกินไป เข้าเกินไปคือให้ท้ายในทางที่ผิดไม่ใช่ในทางที่ถูกหนูว่านำทางทุกอย่างไม่เอาเหนื่อยทำงานอยู่กับหนูว่ามันเหนื่อย เหนื่อยแต่มันได้เงินแต่สู้ไปนอนอย่างนั้นเหรอ
งานอะไร
หนูทำปลาถ้ารับจ้างเขาทำปลาด้วย
ประเด็นคือลูกสาวเราไม่ช่วย
ไม่ขยันไม่ขยันไม่มีความขยัน
จริงนะหนู
นอนก็ตื่นสาย
เรื่องทำปลาหนูพูดตรงว่าตั้งแต่หนูอยู่บ้านแฟนมาหนูวิ่งจากนู่น4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มถ้าแม่บอกว่าแม่มีปลาเยอะหนูวิ่งมาตลอดแต่แม่ไม่เคยเห็นความดีของหนูเลย
ไม่เห็นความดีพวกมึงอะทำอะไรมึงเคยคิดไหมมึงเคยคิดว่ากูเป็นแม่มึงไหม คำพูดที่พวกมึงพูดอะมึงเที่ยวพูดกับคนอื่นอะมึงเคยถามกูบ้างไหมว่ากูรู้สึกยังไงแม้แต่มึงอะขนาดกูบอกกูเกลียดหน้ามึงอะแต่มึงโทรมาแม่กูเคยปฏิเสธมึงไหมกูถามแค่นี้ว่ากูเคยไหม กูต้องเอามาให้พวกมึงอ่ะบางทีกูไม่มีกินอ่ะมึงรู้ไหมมึงก็ไม่รู้มึงรู้อย่างเดียวเขาขอแม่ถ้าแม่ไม่ให้ก็เกิดประเด็นแต่พอกูให้ไปเป็นไงรถกูซื้อมาอะไร 4,000 กูให้มึงไปเพื่อให้ลูกมีใช้บอกรถพังปุ๊บขายมันใช่ไหมกูบอกแล้วว่าของอะไรแล้วแต่ถ้ากูให้ไป
มันใช่อย่างที่แม่กับพูดไหม
กูต้องให้มึงมาหากูนี่
ใช่ค่ะเรื่องรถหนูเป็นคนขายเองค่ะเพราะว่าหนูไม่มีตังค์แล้ว
ไม่เรื่องอะไรที่หนูคิดว่าแม่เขา
หนูให้ทุกอย่างหมอปลาหนูให้ทุกอย่าง
ทำ อันนี้แม่กับบอกเขาให้ทุกอย่าง
ให้ทุกอย่างแม้กระทั่งเงินนี่ดูเลยแชทได้เงินขอแม่แม่ให้อย่างเมื่อเช้าโทรมาแม่ขอเงินซื้อของให้หลานบอกเท่าไหร่200แม่ให้400
เขาไม่ค่อยรักหนูเพราะว่าการที่เขาพูดคุยกับหนูเขาจะชอบบอกว่าเขาไม่รักหนูหนูก็อยากให้แม่รักหนูหนูรักแม่แล้วแม่ก็บอกว่า
เนี่ยแม่ ทำไมแม่พูดกับลูกไม่ดีดีๆไม่ได้เลยแม่
ไม่ใช่ว่าพูดไม่ดีเราพูดอะไรอ่ะมันไม่ฟัง มันไม่ฟังหมอปลาเข้าใจไหม
อย่างเช่น เข้าใจอย่างเช่น
ทุกเรื่องทุกเรื่องแทบทุกเรื่อง
เอาสักเรื่อง
หนูถามว่าลูกหนูอ่ะไม่ได้มีมันคนเดียวมี3 คน ลูกหนูมี3 คนอ่ะไอ้คนเล็กอยู่กับหนูอีกคนโตนี่ถามได้เรียกมาถามได้พูดอะไรนี่ไม่เคยนั่นเดือดร้อนมาถามมันจริงไหมหลานเป็นอะไรแม่อยากได้อะไรหลานอยากได้จักรยานอีแม่ซื้อที2 คันถามว่า2 คันเงินเท่าไหร่แต่อีแม่รับจ้างวันเท่าไหร่ถามพ่อมันดูถามเลยว่าพวกมันเคยออกไปทำงานเหมือนหนูไหม
ผมเข้าใจ วันนี้ต่างคนน่ะต่างมีมุมมองเป็นของตัวเองคนเป็นแม่ก็คิดอีกอย่าง คนเป็นลูกก็คิดอีกอย่างลูกก็บอกว่าแม่พูดจากับลูกไม่ดีเพราะแม่ไม่รักลูกส่วนแม่บอกว่ากูบังคับมึงแล้วมึงก็ไม่ทำงานแล้วให้กูทำยังไงคือต่างคนอ่ะมันมีมุมมองที่มันแตกต่างมันไม่แปลกหรอกครับว่าคนที่ผ่านโลกมาก่อน
ไม่รัก
เขาจะคิดยังไงแล้วคนที่เพิ่งมีลูกเขาจะคิดยังไงไอ้หนู พ่อเขาคอยปกป้องเรา แม่ก็อยู่ในอีกส่วนหนึ่งผมเข้าใจนะว่าสิ่งที่แม่พูดสิ่งที่แม่คิดกับสิ่งที่ลูกพูดกับสิ่งที่ลูกคิดเนี่ยมันคนละอย่าง เข้าใจไหมเหมือนเขาอะยังผ่านโลกมาน้อยอย่างแม่ก็พอรู้ว่ามันเป็นยังไง เมื่อกี้ผมก็ถามเขาว่าเอ้าแล้วแม่เนี่ยรักหลานคือรักลูกเขาไหมเขาบอกว่ารัก
รักหนูสงสารหลานนะหนูพูดตามตรงหนูเห็นหลานนะหนูบอกว่าเอามาอยู่กับหนูก็ได้เดี๋ยวหนูเลี้ยงเอง
หนูฟังไว้นะไม่มีพ่อแม่ที่ไหนไม่รักลูก แล้วพี่ก็ฟังไว้นะไม่มีเด็กคนไหนที่จะสั่งสอนวันเดียวเนี่ยแล้วเขาจะรู้เรื่องเพราะอายุเขาเท่านี้เด็กบางคนเนี่ยเลี้ยงมาอายุ30ยังไม่โตเลยหนูก็พยายามพัฒนาตัวเองนะครับทำตามที่แม่สอนเพราะแม่เหนื่อยแม่ทำงานก็รักหนูหาให้หนูส่วนพ่อเป็นคนกลางเนี่ยพ่อก็ไม่อยากเห็นแม่มาว่าลูกจริงๆพ่อก็ไม่อยากทะเลาะกับแม่แล้วก็ไม่อยากให้หนูถูกว่าสิ่งที่พ่อทำน่ะถูกแล้วแต่การสื่อสารกันระหว่างในครอบครัวเนี่ยวิธีที่มันใช้ผิดลูกเขาอายุยังน้อยความคิดความอ่านเขายังน้อยลองพูดกับเขาดีๆเราบอกพูดดีหลายครั้งแล้วมันไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดจนกว่าเขาจะรู้เรื่องเพราะการเจริญเติบโตของมนุษย์แต่ละคนต่างกันนะแต่แม่เนี่ยก็จะห่วงลูกที่อ่อนแอที่สุดว่าไม่ทำงานทำการเป็นห่วงแต่วิธีพูดของแม่เนี่ยมันก็เป็นธรรมเนียมของทุกประเทศอาจจะด่าไว้ก่อนเพราะเขาอยากให้เราได้ดีหนูก็พยายามพัฒนาตัวเองตบตีด่าไม่ได้เรื่องที่ทำให้ดีขึ้นเหมือนกันเนี่ยถ้าทนายทุบเลย คิดว่ายังเชื่ออยู่ไหมก็เชื่อเหมือนเดิมต่อให้มันแตกสลายกูก็หิ้วกลับมาปรับทำได้ไหมรับปากทนายไหมค่อยๆพูดดีๆหนูจะค่อยๆพัฒนาไหมตามนี้อ่ะเก็บไว้ถือไว้ตามนี้
เรื่องผีอ่ะ มันคือเรื่องความเชื่อพอพี่เชื่อว่าพี่โดนผีผมก็ลงพื้นที่มาดูให้ปรากฏว่าผมไม่เจอผีนะส่วนอันเนี้ยพี่อ่ะโดนหลอกไขฝันว่าพี่มีนางสร้อยสุวรรณมันเป็นการหลอกไขฝันเพื่อให้พี่ไปเช่าให้พี่บูชาและพี่ก็จะอยู่กับเรื่องการจินตนาการและมันไม่แปลกเลยพี่ที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะอ้างว่าพี่สติไม่ดีหรือว่าพี่บ้าเพราะพี่ดันไปเชื่อในสิ่งที่มันไม่ใช่ เรื่องจริงผมอยากจะเตือนพี่อย่างเราให้กำเนิดลูกมาเนี่ย การสาปแช่งลูกโบราณเขาถือพี่
ไม่ควรเกิดขึ้น
มันไม่ดี
อย่าไปทำ
เพราะพี่มันมีวิธีการด่าลูกมีการสาปแช่งลูก มันมีวิธีอยู่พี่แต่ไม่ใช่คำหยาบคายหรือคำที่มันรุนแรงการที่เราจะด่าลูกอ่ะเราต้องด่าให้ลูกได้ดีด้วยเช่นอีมั่งมีสีสุขอีร่ำรวยเงินทองนี่คือการด่าลูกเวลาเราสาปแช่งลูกขอให้มึงถูกหวยรางวัลที่หนึ่งขอให้มึงเกิดแต่โชคเกิดแต่ลาภ นี่พี่มันคือคำ ด่าและเป็นคำสาป และพ่อแม่พูดอะไรเนี่ยมันจะไปตรงตามปากพ่อแม่เชื่อผมไหม ไอ้คำหยาบคายทั้งหลายเนี่ยอย่าด่าพี่ส่วนหนูอย่างที่ทนายไพศาลพูดแม่เขารักหนู แต่บางครั้งความรักของแม่เนี่ยเขาอาจจะไม่แสดงออกอย่างที่หนูต้องการก็ได้ อย่างพ่อเนี่ยไม่แปลกเลยทำไมพ่อต้องปกป้องหนูเพราะพ่อเขารักหนูบางครั้งหนูทำผิดพ่อก็ยังปกป้องหนูแต่ไม่ปกป้องแม่เห็นไหมคือเทปนี้เราบอกกันว่าเราไม่สามารถแก้ เรื่องผีได้เพราะมันไม่เกี่ยวกับผีแต่สิ่งที่
เพราะมันไม่มี
เราสามารถแก้ให้กับครอบครัวนี้ได้ ก็คือคำชี้แนะแล้วก็คำแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าครอบครัวนี้เขาเอาคำชี้แนะกับคำแนะนำเนี่ยไปปรับไปจูนเข้าหากันอ่ะผมเชื่อว่าครอบครัวเขา ก็กลับมารักก็มาสามัคคีกันเหมือนเดิมและผมก็หวังว่า เคสเนี้ย ครอบครัวเนี้ยจะเชื่อในสิ่งที่ทีมผู้ซ่าเราเนี่ยบอกไปว่าต้องทำยังไงต้องจูนยังไงเพื่อให้ครอบครัวเนี่ยกลับมาเป็นสถาบันที่มันยิ่งใหญ่และเป็นสถาบันที่มันสำคัญที่สุดของจุดเริ่มต้นในการดำรงชีพครับหนู กราบแม่ได้ไหมลูกอ่ะหนูกราบแม่
ขอโทษแม่แล้วแม่ก็ให้อภัยลูกมันจะได้ลบล้าง
อ่ะหนูกราบแม่
คนอื่นรักไม่เท่า
คำสาปแช่งไป
แม่
กับพ่อแม่เกลียดนะ
ให้อภัยลูกได้ไหม
ได้
แล้วก็บอกกับ
ได้ไหม
ได้ไหม
ลูกว่าต่อไปจะพูดดีๆอ่ะ
ได้ฟ้องลูกด้วยมาได้ไหม ทำดีๆหนูตั้งใจดีๆ
กราบ
กราบ